ทีนี้ข้ามมาวันอาทิตย์ครับ ยังมีอีก สอง คู่นะครับนิวคาสเซิลเจอกับไบรตันนิวคาสเซิลเองต้องลุ้นว่าอีซักจะหายจากอาการบาดเจ็บหรือเปล่า มีการออดๆแอดๆถ้าที่ผมเช็คดูล่าสุดเหมือนแกจะประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลซึ่งอ่ะอันนี้ขอบอกแฟนลิเวอร์พูลหน่อยแล้วกันว่า คุณดวงดวงด้วยนะ ดวงในที่หมายถึงว่าดวงที่แบบทีมทีมอย่างซิตี้วันนั้นไม่มีฮาแลนด์
อืม
มาอีกวันหนึ่งเจอนิวคาสเซิลก็ไม่มีอีซักนะครับทำให้คุณเล่นง่ายไงแต่จริงๆคุณเก่งอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
ส่วนไบรตันเหมือนขึ้นขึ้นลงลงอ่ะพี่เม้งมองยังไงว่าอย่างฟาเบียนเซเลอร์เนี่ย
อืม
คือบางวันดีดีจะหาย บางวันไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย แล้วโคจรมาเจอกับนิวคาสเซิลครับ
อืม อืมนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในบ้านบุกดีๆก็แพ้ได้นะที่แพ้บอร์นมัธแพ้ฟูแล่มเนี่ย
ครับ โอ้โหถอนหมัดนะมันเข้าตีน
โอ้โหแล้วไบรตันมันก็ feel นี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าไบรตันเนี่ย
ครับ
นอกบ้านก็ยังไม่ได้ว่า แน่นอนอะไรมากมายเคยโดนฟอเรสต์มาเจ็ดลูกนะ
เอาใช่อย่าลืมนะ ที่หักหน้าเราสองคนไง
เออ ใช่เคยโดนมาเจ็ดลูกผมว่า คืนเนี้ย นิวคาสเซิลเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมาด้วยแต่ถ้าอิซักเล่นไม่ได้อะผมว่ามันมีผลว่ะ มันไม่มีตัวยิงอ่ะ
ตัวยิงไม่มีนะคาร์ลัมวิลสันก็ทื่อเกิน
คัลลัมวิลสันไม่ไหวว่ะ นี่ตัวจริงครั้งแรกในฤดูกาลนี้แล้วก็ร่างกายโรยลา
ครับ
อืม
อาจจะอาจจะเปลี่ยนไปใช้ฟอร์นายก็เป็นได้ หาวิบงหาวิบาลไปแทนก่อน
อืม อืมแต่ผมยังยังมองว่านิวคาสเซิลเนี่ย น่าจะเอาอยู่อ่ะเกมในบ้านเขาดุอ่ะ
ครับ
ขอให้วัน วันที่เจอไบรตันให้เล่นได้มาตรฐานสักหน่อยอ่ะผมว่าชนะได้นะแต่ว่ามันจะยากๆหน่อย
อืม
อืม
ส่วนตัวผมผมมองว่าจริงๆไบรตันเหมือนตอนนี้ตัวผู้เล่นมัน rotate ลงตัวกว่า ในมุมผมแล้วก็ มองว่าเท่าที่เช็คเช็คมาผมว่านิวคาสเซิลอีซักไม่น่าทันจริงๆ ผมว่ามีสิทธิ์อาจจะเสมอในเวลาคู่นี้
อืม อาจจะยืดเยื้อ
อาจจะยืดเยื้ออาจจะยืดเยื้อ นะครับ มองว่าไบรตันก็ไม่น่าจะแพ้ใน เก้าสิบ นาทีนะ ในมุมผมแล้วกัน
อืม อืม
มาถึงทีมของพวกเราดีกว่า ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ เขินทุกอาทิตย์ที่พูดถึงทุกทีเลยนะครับแมนยูไนเต็ดครับที่ล่าสุดนี่เล่น สิบเอ็ด คนไม่ค่อยชนะครับ เล่น สิบ คนชนะอิปสวิชนะครับ
อ่า
สามต่อสอง นะครับ เบื้องต้นเนี่ยโอนาน่าก็ไม่มีใครมาจี้ตูดให้ร้อนรนในการที่จะไม่ต้องลงสนามนะครับ เพราะว่ามือสองมือสามยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสถิติการเจอกับฟูลแลมเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะ สี่ แม้ว่าฟอร์มจะยังไงก็ตามนะครับ ส่วนฟูลแลมที่บอกไปเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของวูฟแฮมตันมาเรอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็อาดามาเตาเร่แหมทีมงานช่างเขียน บอกว่าไม่เจอโจทย์เก่าลีซันโด เจ็บ อืม
เจ็บคู่ด้วยครับพี่
อืม นะฮะ แล้วก็พลาดด้วยนะฮะเวลานั้นก็ดีนะฮะ ไม่ต้องเจอกันนะครับเอาล่ะ พี่เม้งครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องเจอเกมที่ผมมองว่าก็น่าจะหนักหนาพอสมควรครับพี่ เพราะว่าการเจอกับฟูลแลมไม่เคยง่ายกับแมนยูแม้ว่าจะชนะในช่วงหลังครับพี่
อืม คือผมเห็นเขาเล่นกับอิปสวิชแล้วภาพยังติดตาอยู่เลย
ครับ
ไม่ไหวว่ะต่อบอลช้าแล้วก็ เนิบนาบ
อืม
เกมรับก็ไม่ดีไปได้ประตู จากลูกตั้งเตะ หกลูกแล้วนะ ติดต่อกันนะ
ลูกแล้วก็
open play ไม่มีเลย
จังหวะที่ได้ได้ประตูชัยเนี่ยเหมือนไม่มีใครประกบแม็กไกว
สามเกมหลังอ่ะ อืม
ด้วยนะครับ
เรื่องของเกมในสนามตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ ไม่ไหวจริงๆว่ะ ดูพยายามดูให้ดีนะ ดูยังไงมันก็ไม่ไหวว่ะ
ชอบชอบผมพยายามดูให้ดี
เออ จริงๆ คือทุกวันนี้เนี่ยพยายามดูแมนยูให้แบบ พยายามจะมองหา
เราไม่อคติ
เออ พยายามมองหาข้อดีจะได้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาคุยไง
อืม ครับ
ไม่ก็ไม่มีให้เห็นว่ะ โดยเฉพาะเรื่องของเกมในสนามเนี่ย ก็ยังคงเล่นอยู่แบบเดิม
อืม
ครึ่งหลังที่เล่นกับอิปสวิชเนี่ย
ครับ
มันก็ตั้งใจเล่นมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็มาได้ประตูจากลูกตั้งเตะ
ครับ
บางคนบอกโอ้ย เหลือสิบตุงหรือสิบตัวอะไร อันนั้นคนละประเด็นนะ เอาแบบ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ตอนสิบเอ็ดตัวเนี่ย มันก็ไม่ไหว ตอน ตอนสิบตัวเนี่ย โอเค ช่วยกันเล่น แล้วทำไมมันไม่เล่นแบบนี้ตั้งแต่ครึ่งแรก ผมก็งงจริงเลย ทุกๆเกมเลยนะ จะต้องมาคอยแก้ คอยเปลี่ยน พักครึ่งปุ๊บเปลี่ยนตัวนี้ไม่วิ่งเล่นไม่ดีออกเอาเปลี่ยนไป
ครับ
แล้วทำไมไม่
ไม่แก้แต่แรก
ไม่เล่นให้มันดุเดือดตั้งแต่แรกอ่ะ ใช่ไหม
อืมแล้วคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าคือจริงๆการมาเล่นเกมเยือนพวกเขาก็ถือว่าเสียเปรียบไปแล้วเนาะ
โอ้ อืม
ควรจะกดดันให้เขารู้สึกกดดันด้วยนะ
คือทีมที่บอกตรงว่าที่ไม่ได้เหนือกว่าแมนยูเนี่ย
ครับ
คุณยังไม่กล้าเปิดเกมรุกนี่แล้วคุณจะไปเล่นจะไปเอาสามคะแนนจากทีมใหญ่หรือไง เพราะเจอทีมใหญ่คุณก็ตั้งรับ พอคุณเจอทีมด้อยกว่า คุณก็เตาะแตะค่อยๆเล่นไม่กล้าเสี่ยงอีก
ครับ
แล้วจะชนะกี่โมงอ่ะ <laughs> จะยิงได้กี่กี่โมง
ใช่จะชนะกี่โมงเย็น
นี่สามนัดแล้วนะยัง open play ยิงไม่ได้อ่ะ
ครับ จริงจริงอันนี้จริง
โอ้โหแบบดูแล้วอึดอัดบอกตรง
ไม่แต่ชื่อชื่อ account มาคอมเมนต์นี่เขาเพิ่งตั้งหรือเปล่าเนี่ยแมนยูเละเลยเขาบอก <laughs> เออนะฮะก็อืมเอาจริงชนะยากนะพี่เม้งนะ
ผมว่ายืดเยื้อเลยอะมีโอกาสต่อเวลานะคู่นี้ยิงลูกโทษนะ
อืมผมผมก็มองว่าคืออ่ะโอเคมันอาจจะไม่ชนะเขาแต่ก็ไม่ควรจะแพ้คาบ้านอ่ะ
อืมตอนนี้เป็นไปได้หมดบอกตรง
อืม
เจออิฟสวิตนะ ยังเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ยังจะโดน
โอ้โห
แต่ฟูลแลมทรงมันดีกว่าเยอะนะเพราะที่ผมเช็คดูฟูลแลมเองเนี่ยก็อาจจะมีอาดามาอาดามาเจ็บใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวอื่นไอ้ลาอูลคิมิเนสโรดิโกมูนิสเนี่ยกำลังมาเลยผมว่าช่วงหลังเนี่ยไอ้มูนิสเนี่ยนัดที่แล้วเห็นยกข้ามโจเซ่ซาแบบเนียนกิฟเลยแบบคลาสบราซิลอีกแล้วพวกบราซิลนี่มันมีลูกแบบนี้นะ
ใช่ อืม อืม เพียงแต่ว่าฟูลแลมเนี่ย บทเวลามันไม่เอาอ่ะ มันมันก็ปวกเปียกเลยนะ โดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ย อืม
ทิ้ง
มันมันบอกไม่ถูกอ่ะ
อืม
ผมว่าแมนยูเล่นไม่ดีหรอกเกมนี้ เดี๋ยวหนืดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็มีโอกาสยืดเยื้อด้วย ยิงเขาก็ไม่ใช่ว่าจะชนะ เดี๋ยวโดนเขาตีเสมออ่ะต่อเวลาอะไร โอ้
อ่ะเอาเอาเป็นว่าเก้าสิบนาทีพี่เม้งมองว่า
ผมว่าผมว่ามีโอกาสต่อเวลาสูงคู่นี้
ไหวแค่ไหน อืม
อืม
อ่ะส่วนตัวผมผมก็มองว่าแมนยูผมว่า มองในมุมว่าผมมองว่าเสมอคู่นี้เบื้องต้นในเก้าสิบนาทีอ่ะผมว่านะครับแต่ถ้าเกิดจะเลือกผู้ชนะผมผมก็ยังเอาเอาเป็นว่าผม เทใจให้ทีมผมนิดนึง
อืมอีกแล้วเหรอ
ผม อีกแล้วอีกแล้วเทเททุกนัดนะฮะมองว่าจะชนะได้แต่จริงๆถ้ามองกันแบบกลางๆก็คือมองว่าน่าจะทำได้แค่เสมอในเก้าสิบนาที
<laughs>
นะครับปิดท้ายไปคู่นี้ดีกว่าไอ้คู่นี้ก็น่าจะมัน Nottingham Forest เจอ Ipswich ดิ
อืม
Forest เนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยเอาจริงเนี่ยมีโอกาสที่จะ ฆ่าอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะ ในเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าอ่ะก็อยากอาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าเกมนี้เนี่ย อาจจะ พักผู้เล่นพอสมควรได้ยินว่าอาจจะจัดตัวหลักแค่สักหกคนเจ็ดคน นะครับสำหรับทางด้านของ Nottingham Forest เพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย เป้าหมายมันใหญ่กว่าที่เห็นแล้วอาจจะมองไปถึงการไปเล่นยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กแล้วนะครับส่วนอิปสวิชเนี่ยณชั่วโมงนี้เนี่ยเล่นไปให้จบฤดูกาลสู้ให้หมดสดสุดทุกนัดนะครับและเห็นบอกว่าเลียมดีแลบเองเนี่ยพร้อมจะลงสนามต่อเนื่องให้กับทีมครับ
อืม อืมไม่ว่าจะตกชั้น
สู้สู้เขาบอกสู้
อืม
ยังไงดีครับคู่นี้ฟอเรสต์กับอิปสวิช
อืมผมว่าฟอเรสต์แน่นอนว่ะ อยู่ในบ้านด้วยดีกว่า
ครับ
ยิปสวิตเราเห็นเขาเล่นหลายครั้งแล้วล่าสุดกับแมนยูดูดิเสียประตูง่ายๆทั้งสามลูกอะโอเคจากลูกตั้งเตะแต่ว่า เสียแบบไม่น่าเสีย
ประกบไม่ดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือปัญหาของอิปสวิต
ครับ
ระบบทีมเนี่ยโอเคนะรูปทรงไม่ไม่ไม่ขี้เหร่แต่ว่า
อืม
ไอ้ความผิดพลาดแบบเนี้ยมันมักจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยก็มีเยอะแก้ไม่หาย
ครับ อืมอืม
ผมว่าฟอเรสต์แน่นอนกว่าอย่า rotation เยอะนะใช้ชุดใหญ่หลักๆเนี่ยผมว่าชนะได้
ครับ อ่ะก็น่าจะมองออกมาในในมุมนั้น คล้ายๆกันผมผมผมก็มองว่า Forest เองเนี่ยต่อให้เป็นสำรองอ่ะเท่าที่เห็นนะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาศักยภาพดีกว่าชัดเจนอิปสวิชมันไม่มีตัว rotation ในทีมเยอะ แล้วมันก็จะใช้ตัวเดิมๆถ้าโลปุ๊บ คุณภาพ drop ทันทีผมว่า Forest น่าจะผ่านแบบสบายๆเลยอ่ะผมมองว่าน่าจะเจอทีมแบบนี้สอนเด็ก
อืม
อืมผมว่าน่าจะสอนเด็กนะครับ